TheGlobalFight.
Welcome back to the Global Fight Champion Challenge. And now the moment is you have been waiting for. The forty-six kilogram Champion Challenge. Challenger from Nong Khai. He will clash with TheChampion from Chiang Rai. Can he defeat him? Let's find out. เดินทางมาถึงช่วงเวลาสำคัญของรายการครับกับศึกกระชากแชมป์รุ่นพิกัดน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัม ผู้ท้าชิงชาวหนองคาย จะมาเปิดศึกท้าชิงเข็มขัดจากแชมเปี้ยนชาวเชียงราย เรามาร่วมลุ้นกันว่าแชมป์ของเราจะป้องกันแชมป์ไว้ได้หรือไม่ครับ ผู้ท้าชิงในมุมน้ำเงินครับตัวแทนนักชกจากจังหวัดหนองคาย ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายปอปลื้มจิม Introducing our challenger fighting out of the blue corner tonight, representing Nong Khai Province, training out of Por Plum Gym. He holds a professional record of forty fights and twenty-four victories. Ladies and gentlemen, please welcome Kaka Por Plum Gym.
TheGlobalFight.
Let's give him a big round of applause. Entering the ring right now is your challenger, fighting out of the blue corner, representing the Nong Khai Province. Put your hands together for Kaka Por Plum Gym. และคู่ต่อสู้ของเขาในมุมแดงครับเป็น Global Fight Champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก สี่สิบหก กิโลกรัมตัวแทนนักชกจากจังหวัดเชียงราย ฝึกซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์หมวดวี And his opponent in the red corner, he is the forty-six kilogram Global Fight Champion, representing Chiang Rai Province and training out of Sid Muat Wei Gym. He holds a professional record of fifty-six fight and thirty-six victories. Ladies and gentlemen, please welcome มังกรดำสิทธิ์หมวดวีวิกเก็ตเควันมวยไทยจิมราชบุรี
TheGlobalFight.
And entering the ring right now is the forty-six kilogram Global Fight Champion, representing Nong Khai, Chiang Rai Province, and training out of Sid Muat Wei Gym. fifty-six professional fights and thirty-six professional victories. Let's see for มังกรดำสิทธิ์หมวดวีวิกเก็ตวันมวยไทยจิมราชบุรี
ถึงเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับการป้องกันตำแหน่งแชมป์ในรุ่นพิกัด สี่สิบหก กิโลกรัม ของทางด้านมังกรดำสิทธิ์หมวดวีวิกเก็ตวันมวยไทยยิมราชบุรีครับ ซึ่งวันนี้ ผู้ท้าชิงนั้นมาจากจังหวัดหนองคายครับ นั่นก็คือกาก้าปอปื้มยิมเข็มขัดเส้นนี้จะอยู่ที่เชียงรายหรือถูกกระชากออกไปอยู่ที่หนองคายเดี๋ยวตามกันครับ โอ้โห <laughs> ตัดไม้ข่มน้ำก่อนเลยครับ สำหรับเจ้าของแชมป์นะครับ นั่นก็คือมังกรดำครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมน้ำเงินครับปากาก้าปอปื้มยิมครับนายสรัญยูแสงจันทร์ศอกพญายมจากรัตนวาปีหนองคายครับ วัยสิบหกปีครับ ดูลีลาการไหว้ครูแบบตบมะผาบครับของทางด้านมังกรดำเป็นเอกลักษณ์ของค่ายมวยสิทธิ์หมวดวีครับ นี่ครับมังกรดำเนี่ยมีเชื้อสายไทยจีนครับ ปัจจุบันในวัยสิบแปดปีนะครับสามฟอร์มหลังชนะรวดครับล่าสุดนั้นยึดเข็มขัดเช่นเส้นนี้นะครับมาจากทางด้านบล็อกนิกเฮง สังกัดค่ายมวยสิทธิ์หมวดวีครับ นี่นะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์ The Global Fight พิกัด สี่สิบหก กิโลกรัมครับ แล้วก็ได้นี่นะครับหมวดวีครับ หรือว่าคุณทวีสุกันธาครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับคณะมังกรดำ
เห็นสไตล์การไหว้ครูแล้วนี่ทราบเลยครับ เป็นค่ายมวยศิษย์หมวดวีแน่นอนครับ มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับค่ายมวยศิษย์หมวดวี
ซึ่งก็เรียกว่าเป็นลีลาแบบตบมะผาบครับ ลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มครับ ที่จังหวัดเชียงราย เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำคัญเลยครับ เข็มขัดเส้นนี้การป้องกันตำแหน่งแชมป์สมัยแรก ของทางด้านมังกรดำครับ
ถือว่าแค่ไฟแรกก็เจอกระดูกชิ้นโตครับ วันนี้เจอกับของจริงครับมังกรดำ กาก้าในประเภทเกาะในเหนียวหนึบครับ
สายหน้าของกาก้าครับ พยายามจะขยับเดินหน้า รูปร่างได้เปรียบครับทางด้านกาก้า ซึ่งอย่างที่เรียนเลยครับว่าสิทธิ์หมดวีเนี่ยนักชกส่วนใหญ่จะเป็นประเภทไม่สูงไม่ยาวครับ
ปกติกาก้าก็ไม่ใช่มวยสูงครับบังเอิญเหลือเกินครับทางด้านมุมแดงเนี่ยใส่รูปร่างค่อนข้างเตี้ยเองครับ ทุกครั้งที่ศิษย์หมวดวีชกกับใครนี่เรื่องส่วนสูงนี่ทำใจไว้เลยครับส่วนใหญ่ต้องแบกเขาอยู่แล้วครับ
เรื่องส่วนสูงไม่คัดครับแกคัดเรื่องหัวใจครับบทวี ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ คู่แรกเปิดหัวด้วยชัยชนะของเสือสิทธิ์หมวดวีไปแล้วนะครับ วันนี้ส่งมาสองชนะไปแล้วหนึ่งครับ เอาครับเดินหน้าทุบเลยครับทางด้านมังกรดำจับในตี ดูพละกำลังครับ จะแข็งแรงอย่างที่คุยเอาไว้ไหมครับนักชกจากค่ายมวยศิษย์หมวดวี
นี่ครับมังกรดำนี่นอกที่โจมตีไปก่อนครับวงในก็มีล็อกคอเหนียวเหนียวเข้ามา นอกได้ในดีครับมังกรดำเนี่ยแกร่งทั่วแผ่น แต่ที่กาก้าในวงในนั้นตีกระจายเหมือนกันครับ
นี่ครับแต่ว่าดูครับวงใน มัดลัด สอดแขนสู้กันอยู่ครับตีด้วยขวาครับทางด้านกาก้า หลุดมาเสียบซ้าย เอาละครับแต่ว่ามังกรดำแกสู้ทุกเม็ดครับ
ล็อกในเหนียวครับมังกรดำทางด้านกาก้าจะถอดยังถอดไม่ได้ครับ ล็อกแบบนี้ใครก็ถอดลำบากครับล็อกแบบทางด้านมังกรดำ
แต่ว่าทางด้านเจ้ากาก้านี่มีจังหวะลูดมาตีนะครับ เอาละครับกระชากขย่มมาตีด้วยขวา มังกรดำก็เหน็บก็แซะคืนครับ
นี่ครับวงในนี่วัดกันไปเลยครับ วัดความแข็งวัดความแกร่งกันไปตัดศอกมาครับทางด้านกาก้ามังกรดำไม่ยอมครับโหนตีเอาคืน
เสียบซ้ายเข้ามาตีด้วยขวา ตีเข้ามาอีกแล้วครับ ยังแลกกันอยู่ที่วงในเป็นหลักครับ
ครับสงครามเข่าเริ่มครับมังกรดำเนี่ยสีหน้าเท่านั้นนี้เอาจริงเอาจังมากๆครับสายมาจากกาก้า
เอาเรื่องเลยครับเด็กคู่นี้ ปักด้วยศอกขวาครับมังกรดำเสียบได้ไหมเสียบด้วยซ้าย พยายามจะเติมเข้ามาอีกครับ แล้วใช้ขวางหน้าเลยครับกาก้าตีเข้ามา เอาละครับขวางขยี้เอาไว้โอ้โหแต่ว่ายังแก้ไม่ได้ครับลูกขวางหน้า
โอ้โหลูกขวางดันแทงของทางด้านกาก้าทำได้ดีครับ มังกรดำต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ สายมาจากกาก้าครับสายคอยขำอาครับเติมต่อสายเข้าไปกาก้า
นี่ครับยืดสู้ครับ ประกบในตี ใช้วงในใช้ความขยันเล่นงานกันทั้งคู่นะครับ พยายามจะบดกันเข้าไปครับถีบด้วยซ้ายนำ ทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองมาแล้วครับมีหมัดมาเสริมครับจับหมัดในได้ตีด้วยขวา
ยกนี้ทางกาก้าหันมาสู้ในครับเอาแล้วครับ ปั๊มไปปั๊มมาพาเขาเดินก็เสียบขวาครับเอาแล้วครับแม่หนักหนักแน่นแน่นจากทางด้านกาก้าครับ
เอาเลยครับก็บดกันเข้าไปครับ ยืนกันให้ได้ถึงปลายทางก็แล้วกันครับ ขยบมาตีด้วยขวาโอ้ยทางด้านมังกรดำเอาคืนครับ นี่แหละครับทุกผู้ชมครับเกมส่วนใหญ่เป็นวงในครับ
แลกกันแบบนี้นี่สามยกยังไม่ทราบผลนี่ต้องไปต่อในยกที่สี่ยกแล้วยกพิเศษครับ อย่างกับเงินคู่ขี้
มีหมัดมาเสริมบ้างแล้วนะครับทางด้านมังกรดำกระแทกซ้ายวัดระยะ วางด้วยแข้งดักไว้ครับทางด้านกาก้า
ครับเสียบด้วยแข้งหน้าเข้าไปครับกาก้าล็อกในมามังกรดำกาก้าก็เด้งไปหาจังหวะเสียบไปครับ ยังตีได้ดีทั้งคู่
เอาละครับกรรมการใจดีแงะทั้งคู่ออกมามังกรดำจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวเอาเลยครับเลือกเป้าแล้วครับทางด้านมังกรดำ
นี่ครับหันมาต่อยลำตัวครับกาก้าโดนเข้าไปลูกนี้แม่ตกใจครับ <laughs> ออกอาการอ่อนแอเหมือนกัน
เอาละครับเริ่มแล้วครับ ตอนนี้เนี่ยทีมงานมุมแดงชี้ลำตัวของทางด้านเจ้ากาก้าส่งสัญญาณเรียกว่าชี้เป้าให้เห็นแล้วครับ
ชี้จุดครับให้เล่นวงในให้ให้เล่นลำตัวอย่างเดียว ลำพังโดนเข่ายังพอทนครับพอโดนหมัดแล้วออกอาการเจ๊กจี้ครับกาก้า
แยกมาใหม่ครับ บุกต่อครับทางด้านมังกรดำกาก้าจับจังหวะโอ้โหเอาโดนลำตัวเอาโอ้ล่างสลับบนตอนนี้ไล่เคาะเลยครับทางด้านมังกรดำเสียบด้วยขวาทิ้งด้วยหมัด โอ้ตอนนี้กาก้ายืนรับครับ โอ้เจอหมัดแจกเข้าไปเยอะนะครับทางด้านกาก้า
นี่นะครับพอต่อยลำตัวออกการจุกครับพอจุกเท่านั้นแหละครับแม่พายุมาจากทางด้านมังกรดำเล่นงานเข้าไปมาเป็นร้อยครับ
กาก้าครับโดนหมัดเข้าไปชักมีปัญหาแลกเข่าอยู่ดีๆครับแม่พอเปลี่ยนแผนเนี่ยไปไม่เป็นเลยครับ
หากไม่เสร็จมาทางด้านมังกรดำจะมีหมัดครับเอาละครับมังกรดำเล่นสายเข้าไปเติมเข้ามาเอาละทำแล้วต่อยครับ
โอ้ไม่รู้จะหลบไม่รู้จะบังยังไงครับมาอีกแล้วครับหมัดชุดของทางด้านมังกรดำเคาะเข้ามาตบด้วยฮุกซ้ายเสียบด้วยเข่าซ้าย โอ้ตอนนี้แตกด้วยนะครับบริเวณใบหน้าของทางด้านเจ้ากาก้า
นี่ครับทั้งเมาทั้งแตกครับกาก้ารับไปเยอะเหลือเกินครับจังนี้จังหวะนี้ยังโต้ไม่ค่อยจะได้ครับ
โอ้โหมาอีกแล้วครับ กาก้าตอนนี้กัดฟันแรกแล้วครับเสียเลือดไปเนี่ยเริ่มจะบ้าเลือดครับ
นี่แหละครับพยายามปักต่อขึ้นเอาไงเป็นไงเป็นไงก็กาก้าขวางไว้แล้วเสียบซ้าย
โอ้เป็นไงเป็นกันครับอย่างที่พี่น้อยว่าเลยครับทิ้งขวาเข้ามามังกรดำกาก้าพยายามไปปักศอกโดนศอกแลกกัน ดวลหมัดดวลศอกในนาทีนี้ครับ แล้วหมดยกที่สองครับพักกันก่อนครับ
ทุกดอกครับ
นี่ครับหมัดมาอีกแล้วครับมังกรดำกาก้าพยายามจะรัดมัดเข้ามา โอ้ไล่ขย่มครับ
มังกรดำเตะขวาเข้าไปกาก้าบ้าเลือดอีกทีครับจับในมาเบรกมาเสียบซ้ายมาแล้วครับลูกหนักจากกาก้าครับ
โอ้ตอนนี้เอาละครับพอพื้นที่วงในครับ ตกเป็นของทางด้านเจ้ากาก้าเช่นเคยอีกแล้วครับ เอาละครับ มังกรดำโดนตีเข้ามาโอ้แต่ว่าก็ไล่แลกคืนครับ
นะครับหมัดหายไปไหนครับวันนี้ครับมังกรดำกรรมการใจดีเบรกเกมแล้วพากาก้าไปพบคุณหมอครับ
โอ้เลือดเยอะเหลือเกินครับ ตอนนี้ กรรมการต้องเบรกเกมให้กาก้าเข้ามุมครับ เอาละครับเอาละครับ ได้ไม่ได้ได้ไปต่อหรือไม่ มองนานยังได้ครับ
โอ้ทีมงานใจหายใจคว่ำครับทีมงานของกาก้าหายใจไม่ทั่วท้องครับเอาละครับมาว่ากันต่อ
โอ้แต่ตอนนี้กาก้าพุ่งเข้าประชิดติดตัวอีกแล้วครับโอ้ใช้วงในเล่นงานครับ
กดมาตียังรุนแรงครับกาก้าติดตามมาเป็นอย่างดีครับมัดในทันทีอ้าวเดินเข้าไปพยายามขวาครับเสียบซ้ายมา
โอ้โหตอนนี้มังกรดำต้องใช้หมัดคอยสวนครับอ่าครับถอดมาขยมมาตีเอาว่าแต่ว่าเร่งมาเยอะนะครับในช่วงต้นเกมนั้นครึ่งทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับธนากาก้า
นี่นะครับเร่งมาครับกาก้าเอาจะมีกำลังเข้ามาโหนตีพลิกไปดันไปครับกาก้ายังมีพละกำลังยังมีลูกฮึดครับ
โอ้โหเอาอีกแล้วครับผู้ชมครับเหมือนว่าเลือดของทางด้านกาก้าเยอะจริงๆครับ โอ้ได้ไม่ได้ครับหลังจากนี้นี่เป็นการเบรกเกมแล้วดูบาดแผลครั้งที่สองแล้วนะครับ โอ้โหเพราะว่าบาดแผลค่อนข้างลึกครับท่านผู้ชมครับถึงแม้ว่าจะไม่ยาวมากยังได้อยู่ครับ เอาละครับได้ไปต่ออีกแล้วครับ
ยังได้ไปต่อครับกาก้า ปาดได้มาโอ้ยขอได้แล้วเสียบซ้ายครับยังมีเวลาให้ทางด้านกาก้าใช้พลังเข่าเอาคืนครับ
โอ้โหตอนนี้เลือดก็ยังคงไหลอยู่ไม่หยุดครับนี่ครับมาอีกแล้วครับโอ้กว่าจะถึงตัวเนี่ยมังกรดำกระแจกหมัดอีกแล้วครับและเล่นงานไปที่บริเวณบาดแผลครับ
นี่ครับ ย้ำมาที่บริเวณบาดแผลครับทางด้านมังกรดำตบซ้ายฮุกขวาเข้าไปใช้หมัดมาเป็นอาวุธเลยครับในยกนี้ครับและทางด้านมังกรดำครับ
เอาละครับกาก้าขวามาตีมังกรดำผลักออกมาทิ้งหมัด โอ้นี่ครับหมัดซ้ายหมัดขวาไล่สลับลำตัวสลับใบหน้าเข้าไปครับแล้วเสียบด้วยซ้าย เอาละครับเอาละครับพี่น้อยครับ
อ้าวโอ้ยครั้งที่สามครับกำลังใจดี เห็นบาดแผลแล้วทนไม่ไหวครับชนเรียกว่าเชิญ ทางด้านคุณหมอมาดูบาดแผลอีกครั้งครับ
โอ้โหบาดแผลที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมเรียนแล้วครับท่านผู้ชมครับไม่ใหญ่ไม่ยาวแต่ว่าเลือดมันไหลไม่หยุดจริงๆครับนี่ครับยังได้อยู่ครับ โอ้ เอาละครับตอนนี้มังกรดำไล่ทะลุงต่อตบซ้ายเข้ามาเติมขวาตรง
นี่ครับเล่นหมัดอย่างเดียวมังกรดำตบซ้ายปลายขวาไปเรื่อยครับเติมเกมไปเรื่อย
เอาละครับมังกรดำรวบตีด้วยซ้ายบ้างครับตีด้วยขวาธนากาก้าแม่ยืนนิ่งครับนิ่งครับแบบนี้
ครับมาทางด้านกาก้าก้าเข้าไปเตะซ้ายเข้าไปมังกรดำก็โต้ทุกแม่ครับลัดล่างมาหาจังหวะเสียบพลิกไปพลิกมากาก้าตบด้วยเข่าขวานี่แหละครับแห่เด้งสวยงามเขาจะมาก่อนจาก
โค้งสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ วางขวาเข้ามาแม่เตะขวาต่อยขวามังกรดำ กากาเสียบซ้ายมังกรดำโต้ แม่ก็โต้ตลอดครับแล้วก็แลกกันได้อย่างสนุกสมศักดิ์ศรีการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นพิกัด สี่สิบหก กิโลกรัมของทางด้านมังกรดำสิทธิ์บวชวีวิกเก็ตวันมวยไทยยิมราชบุรีนักชกเจ้าของแชมป์ครับจากจังหวัดเชียงรายกับผู้ท้าชิงจากหนองคายนั่นก็คือกาก้าปอปลื้มยิมครับ ยกนี้ถูกเบรกเกมครับ ให้ได้ตรวจบาดแผล โอ้ต้องบอกว่าทำเอาทีมงานใจหายใจคว่ำเลยครับสำหรับทางด้านกาก้าแต่ก็ยังได้โอกาสไปต่อและทำผลงานของตัวเองได้ค่อนข้างดีครับ โอ้แลกได้สนุกจริงๆโดยเฉพาะทางด้านเจ้ามังกรดำครับหวงเข็มขัดซะเหลือเกินครับ โอ้โหไปฟังคำตัดสินกันดีกว่าครับ
วันนี้เวลาเหลือเดี๋ยวเราแถมมวยมาในช่วงเป็นหนึ่งคู่ครับ ช่วงนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อน Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Bonus for blue and red corner. Max Muay Thai Facebook Page.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner, Red Corner, มังกรดำศิษย์หมวดวีวิกเก็ตวันมวยไทยจิมราชบุรี ลำดับนี้ขอเรียนเชิญคุณสุภชินเงินบำรุงหนึ่งในโปรโมเตอร์ของสนาม แม็กซ์มวยไทยขึ้นมามอบเข็มขัดแชมป์บนเวทีครับ Ladies and gentlemen, please welcome Mister Supachin Ngen Bamrung, one of our promoter. He will present the forty-six kilogram Global Fight Champion Belt to the red corner. มังกรดำศิษย์หมวดวีวิกเก็ตวันมวยไทยจิมราชบุรี
The Global Fight.
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนี้ไปไหนครับพักแป๊บเดียวเดี๋ยวเรากลับมามันกันต่อ Don't go anywhere, we will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.